สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสาธิตวิธีการลบไฟล์ขยะสะสมในคอมพิวเตอร์ ระบบปฏิบัติการ Windows ในคลิปผมใช้เป็น Windows เจ็ด การลบไฟล์ขยะสะสมจะช่วยเพิ่มพื้นที่ใน Drive C และทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้เร็วขึ้น วิธีการทำ วิธีแรกให้เพื่อนๆไปที่เมนู Start ไปที่โปรแกรม Run ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอให้พิมพ์คำว่า Run ในช่องค้นหาโปรแกรมนะครับ จากนั้นคลิกเปิด จะมีหน้าต่าง Run แสดงขึ้น ให้เพื่อนๆพิมพ์ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค จะมีหน้าต่างแสดงขึ้นอีกครั้ง ในหน้านี้ให้เพื่อนๆคลิกลากเมาส์คลุมไฟล์ทั้งหมด จากนั้นคลิกขวาแล้วเลือกคำสั่ง delete ถ้ามีโปรแกรมบางตัวทำงานอยู่ จะมีหน้าต่างแสดงขึ้น ให้เพื่อนๆกด cancel ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการปิดหน้าต่างออกจากหน้านี้ได้เลย ขั้นตอนถัดไปเราจะลบไฟล์ขยะในตัว Windows ให้เพื่อนๆคลิกที่ My Computer นะครับ แล้วก็คลิกที่ Drive C จากนั้นคลิกที่โฟลเดอร์ Windows นะครับ แล้วหาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Temp นะครับ คลิกเข้าไป แล้วให้เพื่อนๆทำเหมือนเดิม โดยการคลุมไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในหน้านี้นะครับ จากนั้นคลิกขวาแล้วกด delete ออก เสร็จแล้วกดปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะลบไฟล์ซอฟต์แวร์ที่อัปเดตอยู่เรื่อยๆ เมื่อเราอัปเดตแล้วเราก็จะใช้ตัวใหม่ ดังนั้นนะครับ ไฟล์ขยะตัวเก่าก็จะตกค้างอยู่ในคอมของเรา วิธีการเอาออกนะครับ ให้เพื่อนๆ คลิกไปที่ My Computer คลิกไปที่ Drive C จากนั้นคลิกโฟลเดอร์ Windows นะครับ แล้วก็หาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Software Distribution ให้เพื่อนๆคลิกเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์ จากนั้นทำเหมือนเดิม โดยการคลิกคลุมไฟล์ทั้งหมดในหน้านี้นะครับ จากนั้นคลิกขวาแล้วกด delete ออก หลังจากที่เรากด delete แล้วถ้ามีหน้าต่างแสดงขึ้นให้เพื่อนๆกด cancel ไปนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีโปรแกรมบางตัวทำงานอยู่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้ง สาม ขั้นตอนก็เป็นวิธีการลบไฟล์ขยะที่ตกค้างในคอมของเรานะสำหรับเพื่อนๆที่ทำแล้วเห็นผลหรือว่าไม่เห็นผลยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ